สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะคะ แอดก็เห็นว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเพื่อนมาเล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าเด็กที่อยู่ข้างบ้าน อยู่ดีวันนี้นะคะ ก็นั่งพูดอยู่คนเดียว แล้วก็บอกตัวเลขนะคะ แต่ว่าไม่มีใครถาม แอดก็เลยสนใจนะคะที่จะลงคลิปให้ เอฟ ซี นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจ ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนเห็นบอกว่าบอกเลขหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ออกอะไรนะ งวดที่แล้วอะ
หนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งสี่
จ้ะข้างล่างค่ะ
ค่ะ มีคนถูกไหม
ถูกเยอะค่ะ
อืม ก็ตรงกับเลขเต่าด้วยเนาะคุณแม่
ค่ะ ตรงกับเลขเต่า
ค่ะ งวดนี้ก็เลขเต่าก็จะเป็นหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งสาม นะคะ
ค่ะ
ที่ได้เลขเต่าจากหมู่สิบสี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเลขของแม่ตะเคียน เจ็ดสอง ห้าเจ็ดสอง นะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีห้าแปด จะ สี่สอง นะคะ ที่เอสได้หามาที่บอกว่ามีคนฝันนะคะ แล้วก็มีคนเอาเนื้อมาให้ ก็บ้านเลขที่ห้าแปด หนึ่งเก้า สี่สอง เอสก็จะสรุปให้นะคะ ที่เอสจำได้ เอ่อแล้วก็วันนี้นะคะ คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเด็กข้างบ้านนั่งพูดคนเดียว เลขที่เด็กพูดเนี่ยมีคนถามไหมคุณแม่
ไม่มีค่ะ เขานั่งพูดอยู่คนเดียวค่ะ
อืม เด็กผู้หญิงผู้ชายประมาณ
สองขวบค่ะ
ประมาณสองขวบ
จ้ะ
อ๋อ ผู้หญิงผู้ชายคะคุณแม่
ผู้หญิงค่ะ
เด็กผู้หญิง
จ้า
อืม น่าสนใจเนาะคุณแม่ ค่ะ แล้วตัวเลขที่เด็กบอกนี่เลขอะไรคุณแม่
สามเก้าค่ะ
สามเก้าตัวเดียว
ค่ะ
พูดย้ำ
สามเก้าเห็นนั่งอยู่สามเก้าสามเก้าอยู่แต่พูดไม่ชัดแบบนี้นะคะ จามเก้าจามเก้า
อ๋อ
พูดอยู่คนเดียว
ไม่มีใครถามเลย
ไม่ค่ะ
เหมือนน้องดีน่าเลยเนาะ
ค่ะ
น้องดีน่านี่ก็พูดย้ำหลายครั้งนะคะ พูดคนเดียวช่วงนั้นที่แอดได้ลงคลิปนะคะ เลขสามเก้าก็ติดไว้สามหกไหมคุณแม่
ก็แล้วแต่ชอบนะคะ
อืม แล้วแต่ชอบเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สามเก้านี่ไม่ ไม่ไม่ดังเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ เป็นเลขไม่ดังค่ะ
อืม ก็คือว่าที่เอสหามาในคลิปนี้ก็ไม่มีสามเก้าเลยนะคะ เอฟ ซี อืม แต่งวดนี้ก็จะดังอยู่ห้าแปดเนาะ
ค่ะ ดังอยู่ห้าแปดค่ะ
อืม อืม ค่ะ เอฟ ซี เอส ก็จะมาลงคลิปให้ เอฟ ซี นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เผื่อว่าช่วง
ค่ะ
สิบสองนาฬิกาที่เอสลงอาจจะมีโชคด้วยกันเนาะ เราเป็นการสรุปเลขเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ